การใส่หมายเลขหน้าให้กับเอกสารบน Microsoft Office Word นะครับ แน่นอนว่าการทำเอกสารหรือรายงานไม่ว่าจะเป็นโครงการรายงานนะครับ หนังสืออะไรก็แล้วแต่มักจะต้องรันหมายเลขหน้านะครับ บนนะครับหน้าเอกสารหรือ Microsoft Office Word นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเอกสารเนี่ยมี หนึ่งร้อย หน้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกดทีละ หนึ่ง หน้าเพื่อรันหมายเลขด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่า Microsoft Office Word นะครับ มีการใช้คำสั่งนะครับ แล้วก็มีคำสั่งรองรับในการใช้งานในเรื่องของการรันหมายเลขหน้า ซึ่งเราสามารถเข้าไปใช้งานได้โดยไปที่แถบเครื่องมือ Insert ครับ ไปที่ Header and Footer ก็คือส่วนหัวและก็ส่วนท้ายของหน้ากระดาษนะครับ เลือกที่ Page Number ครับ หนึ่งครั้ง ปัจจุบันเราจะใช้นะครับ คือส่วนมากเราจะใช้แบบ Top of Page ก็คือเราจะรันหมายเลขหน้าอยู่ส่วนบนสุดของหน้ากระดาษนั่นเองนะครับ ส่วน Bottom นะครับก็คือส่วนล่างนะครับของกระดาษนะครับ Top กับ Bottom เราจะใช้กันอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนที่ใช้เยอะนั่นก็คือ Top of Page นะครับ ก็คือการรันหมายเลขหน้าบนหัวกระดาษนั่นเอง แล้วก็มาดูที่นะครับ ออปชันต่างๆที่เราสามารถเลือกได้นะครับ เช่น รันหมายเลขหน้าด้านบนนะครับของหัวกระดาษให้ชิดไปทางด้านซ้ายมือ ให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็รูปแบบแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่สไตล์ของแต่ละนะครับออปชันนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนนะครับสามารถที่จะเลือกตามออปชันที่เราสามารถทำไปได้ แล้วก็ให้ตรงตามแพลตฟอร์มที่อาจารย์ให้เราทำหรือผู้บังคับบัญชาให้เราทำนะครับ ตามแพลตฟอร์มนั้นๆ อาจารย์จะสอนนะครับให้รันหมายเลขนะครับ หมายเลขหน้าอยู่ด้านบน ติดฝั่งขวามือหรือหมายเลขอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะครับ ส่วนขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราก็แค่เลือกสไตล์ของอาการแสดงผลหมายเลขหน้าแค่นั้นนะครับ ส่วนขั้นตอนต่างๆก็ใช้กระบวนการเดียวกันอ่ะเราเลือกสไตล์แบบชิดนะครับ หมายเลขหน้าชิดไปทางขวามืออยู่ด้านบนนะครับ ก็คือ top of page คลิกหนึ่งครั้งครับ จะสังเกตเห็นว่าหมายเลขหน้านะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ด้านบนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเลื่อนลงมาในหน้าอื่นๆครับ อาจารย์มีทั้งหมดอยู่ สาม สี่ หน้านะครับ ห้า หน้า ทุกหน้าเนี่ยจะถูกรันนะครับ อัตโนมัตินะครับ ถูกรันอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นถ้าเรามี หนึ่งร้อย หน้ามันก็จะนะครับ รันให้ หนึ่งร้อย หน้านะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดนะฮะ หรือว่าไปเพิ่มหมายเลขหน้าใดหน้าหนึ่งนะครับ มันก็จะรันให้อัตโนมัติเลยนะครับ ใครที่ไม่ต้องการนะครับ ที่จะมีหน้าอื่นที่ใช้ เช่น ใช้หน้า A หน้า B ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ก ข ค ง เช่นใช้ในคำนำสารบัญพวกนี้ ถ้าอยู่ในไฟล์เดียวกันกับเนื้อหา เราต้องแยกนะครับ การตั้งค่านะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับในการรันหมายเลข แต่ถ้าเป็นในกรณีที่นะครับ เราต้องการให้รันมาแค่หน้าที่สองนะครับ อาจารย์มีเนื้อหาถึงแค่หน้าที่สอง ส่วนหน้าที่สามเป็นต้นไปอาจารย์จะรันเป็นภาษาไทยก็คือหน้ากขคง ก็คืออาจารย์จะทำเป็นหน้าคำนำสารบัญนะครับ อ้างอิง ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ และก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับ หน้าที่เรารันไปเมื่อกี้ครับ มันจะถูกรันให้อัตโนมัติเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วิธีการยกเลิกในหน้านี้ครับ ซึ่งเราจะใส่เป็นตัวอักษรภาษาไทยเป็นหน้ากอนะครับ หรือนักเรียนจะใส่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ที่มันไม่ได้เรียงเป็นหน้าที่สามแล้วนะครับ เรียงเป็นหน้าอื่น จะเป็นตัวเลขก็ได้ครับ โดยเริ่มเริ่มนะครับ ตัวเลขที่เจ็ดอย่างเงี้ย ที่มันไม่ได้เรียงต่อมาเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ เราจะใช้วิธีการอย่างนี้ครับ นักเรียนคลิกนะครับ หรือว่าเลื่อนขึ้นไปนะครับ อ่ะ เลื่อนขึ้นไปก่อนหน้าที่เราจะให้มันหยุดรันหมายเลขนะครับ ก็คือหน้าที่สามของอาจารย์จะให้เป็นรันหมายเลขหน้าเนี่ยเป็นกอไก่ ดังนั้นอาจารย์ต้องไปคลิกที่หน้าที่สองถูกต้องไหมครับ ไปที่หน้าที่สองเสร็จแล้วไปที่คำสั่งนะครับ layout ครับ ไปที่คำสั่ง layout เราคลิกให้เคอร์เซอร์มาอยู่ที่หน้าก่อนหน้าที่จะหยุดการรันหมายเลขนะครับ อาจารย์จะคลิกที่เลขหน้าที่สอง หมายเลขที่สองนะครับ หน้าที่สอง แล้วอาจารย์มาที่การตั้งค่า layout ครับ แท็บเมนู layout ดูที่ box page setup ครับ ดูที่ box page setup นะครับ ดูที่ break ตัวนี้ครับ B R E A K S ครับ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกที่ break นะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ next page next page ครับ หนึ่งครั้ง พอเราเลือกที่ next page หนึ่งครั้ง นักเรียนห้ามกดอะไรนะครับ ห้ามไปคลิกอะไรโดยเด็ดขาด ให้เคอร์เซอร์อยู่ที่หน้าที่สาม ให้เคอร์เซอร์อยู่ที่หน้าที่สามนะครับ ห้ามไปเลื่อน ห้ามไปคลิกหน้าอื่น เสร็จแล้วให้เรามากดที่หน้า insert ครับ ไปที่ page number นะครับ ไปที่แท็บเมนู insert มาที่คำสั่ง page number นะครับ คลิกที่ format page number ครับ format ครับ หนึ่งครั้ง หน้าที่สามเราต้องการให้เป็นหน้าที่เท่าไหร่ ต้องการให้เป็นหน้าหมายเลขอะไร ตัวอักษรอะไร เราก็เลือกตรงนี้ครับ ถ้านักเรียนจะรันให้เป็นหมายเลขที่เป็นภาษาไทย ไม่ใช่หมายเลขครับ ให้เป็นหน้ากขคง นักเรียนก็มาเลือกประเภทเป็นภาษาไทยแบบนี้ครับ number format เป็นภาษาไทย หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ก็แล้วแต่ที่มีออปชันให้เราเลือกนะครับ อาจารย์ก็จะทำเป็นกอไก่ภาษาไทยนะครับ ต่อมา page number นะครับ start อ่ะ คลิกที่ start ครับ คลิกที่ start ครับ คลิกที่ start เราจะ start ที่กอไก่นะครับ หรือนักเรียนจะ start ที่คอควายก็ได้ ขอไข่ก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาก็พิมพ์ลงไปนะครับ แต่อาจารย์ start ที่กอไก่ เสร็จแล้วคลิกโอเค เราเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับ เมื่อกี้จะเป็นหมายเลขสาม ตอนนี้เป็นกอไก่แล้ว อ่ะ ลองเช็คด้านบนสิครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหม หมายเลขสองก็ยังอยู่ หมายเลขหนึ่งก็ยังอยู่ แปลว่าถูกต้องนะครับ แปลว่าถูกต้อง คำสั่งเบรกเมื่อกี้ครับ กลับไปอยู่ เอ่อ กลับไปดู กลับไปดู คำสั่งเบรกที่เราใช้งานกันนะครับ ซึ่งอยู่ที่หน้า layout อยู่ที่แท็บเมนู layout นะครับ เบรก คำสั่งเบรกก็คือคำสั่ง break next page ก็คือหยุดคำสั่งต่างๆอยู่ที่หน้าที่สองและไปเริ่มหน้าใหม่ เพราะอะไร เพราะว่าหน้าที่สองเรารันหมายเลข ถูกต้องไหมครับ หน้าที่สามก็ถูกรันอยู่ แต่พอเรามาใช้คำสั่งเบรกหยุด อยู่ที่หน้าที่หนึ่ง ให้หมายเลขรันหยุดไว้แค่หน้าที่สองเท่านั้น และเลื่อนมันที่หน้าที่ สาม ให้เป็นการกระทำใหม่เกิดขึ้น โดยที่หมายเลขหน้าจะไม่ถูกรันต่อแล้ว ถึงแม้เราจะกำหนดค่าอื่นๆ เราจึงต้องไป format ถูกต้องไหมครับ เมื่อกี้พอเรา next page เสร็จแล้ว cursor มาอยู่หน้าที่ สาม เราก็ไปที่ insert เราก็ไปที่ page number เราไป format page number ครับ แล้วเราคลิกที่ประเภทที่เราต้องการใช้ให้เป็นหมายเลขหน้า เลือก start start ที่ A start ที่ D start ที่ B start ที่ขอไข่ก็พิมพ์ลงไป เสร็จแล้วกดโอเค หน้าที่มันขึ้นมาใหม่ หลังจากที่เราเบรกหน้าที่สองมาแล้ว มันก็เลยถูกตั้งค่าตามที่เรา format ไว้นะครับ ก็คือเริ่มที่กอไก่ การเปลี่ยนฟอนต์ก็ง่ายครับ เราดับเบิลคลิกครับที่กอไก่หมายเลขหน้า ลากคลุม ไปที่ Home นะครับ ไปที่ฟอนต์ พิมพ์ ที เอส สารบัญ พี เอส เค เลือกฟอนต์ เลือกขนาดนะครับ ประมาณ สิบหก นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนฟอนต์นะครับของหมายเลขหน้า แล้วก็ขนาดนะครับ ต่อมา ต่อมาถ้าเราจะยกเลิกได้ไหม ยกเลิกได้ไหม ยกเลิกได้ครับ ยกเลิกหมายเลขหน้าที่เป็นกอไก่ทำยังไงนะครับ ไปที่เดิมครับ page number นะฮะ ไปที่ insert page number ไปที่ format page number ห้าม remove page number นะครับ เพราะว่ามันจะถูกล้างทุกหน้าเลยดังนั้นหมายเลขหน้าจะไม่ขึ้นถ้าเราไป remove page number หมายเลขออกทุกหน้านะครับ เราให้มาที่ format ครับ เมื่อกี้เราเลือกเป็นกอไก่ขอไข่ เพราะว่าเรารันเป็นกอไก่ดังนั้นเรากลับค่ามาเป็นหมายเลขปกติครับ รันเป็นหมายเลขนะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหมายเลข หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ ก็เลือกที่ประเภทหมายเลขนะครับ ตอนนี้ page number นะครับ เราไม่ได้ start ที่กอไก่แล้ว เราก็เลือกที่ continue เหมือนเดิมครับ ค่าเหมือนเดิมนะฮะ ก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วคลิกโอเค เห็นไหมครับ หมายเลขก็จะถูกรันตามปกตินะครับ ตามปกติ อันนี้คือการรันหมายเลขหน้านะครับ รันหมายเลขหน้าของหน้ากระดาษ การเซฟเอกสารนะครับ หลังจากที่เราได้ทำงานอะไรต่างๆ นานาเสร็จแล้ว อาจารย์แนะนำให้เมื่อเราสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่ทุกครั้งนะครับ ให้เซฟไว้ก่อนเลย ถึงแม้เราจะพิมพ์ข้อความหรือไม่ก็ตาม ให้เราเซฟเป็นชื่อไฟล์ก่อน ไม่งั้นคุณมาทำงาน ทำงานเสร็จแล้ว พร้อมที่จะส่งแล้ว เผอิญว่าไฟล์มัน error เอาละเซฟไม่ได้เอ้ย มันต้อง restart โปรแกรมใหม่ ตายแล้วทีนี้งานทำไงส่งไม่ทัน โปรแกรมเปิดไม่ได้ ทำงานไม่ได้ จบครับ แต่ถ้าเราเซฟไว้ก่อนตั้งแต่ต้น แน่นอนว่าเราพอที่จะมีสำรองข้อมูลอยู่บ้างที่ทำไปก่อนหน้า ดังนั้นการทำงานนะครับทำไปด้วยเซฟไปด้วยทำไปด้วยเซฟไปด้วยให้เป็นนิสัยนะครับ การเซฟงานนะครับ ไปที่แท็บเมนูด่วนครับด้านบนก็ได้ หรือจะไปที่แท็บเมนูไฟล์เลือกเซฟนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เซฟไฟล์นะครับ ตั้งแต่แรก คลิกที่เมนูเซฟครับ หรือว่าไอคอนเซฟด้านบนซ้ายมือ Browse ครับ เลือก Path นะครับ หรือว่าที่เก็บนะครับสำหรับไฟล์ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟครับ กรณีที่นักเรียนต้องการเซฟเป็น PDF นะครับ เราก็เซฟนะฮะ ไปที่ไฟล์ครับ ใช้ Save As นะครับ Save As เลือก Browse นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ ไฟล์ที่เราจะเซฟ อันนี้ชื่อเดิมนะครับ ชื่อไฟล์เดิมที่เราเซฟไป ทีนี้เราจะเซฟเป็น PDF ครับ ดูที่ Save as Type นะฮะ คลิกหนึ่งครั้ง เลือกนามสกุลไฟล์ PDF ครับ เลือกนามสกุลไฟล์ PDF ครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคหรือว่า Save นะครับ คลิกที่ Save ครับ อ่า ไฟล์ที่เราเซฟเป็น PDF ก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้คือการเซฟนะครับ เป็น PDF คือ PDF ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าเซฟเป็น PDF โอเค ฟอนต์มันไม่เลื่อนนะครับ แต่มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ มันเปรียบเสมือนอรูปภาพรูปรูปหนึ่งครับ เปรียบเสมือนรูปภาพรูปรูปหนึ่งที่เราไม่สามารถไปแก้ไขข้อความได้แล้วนะครับ ใน Word ถ้าเราลบ Word และเก็บ PDF เอาไว้นะครับ PDF จะป้องกันเฉพาะการเลื่อนของข้อความรูปภาพตำแหน่งต่างๆ ที่เราจัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้น PDF ห้ามนะครับ ห้ามเก็บไว้แค่ PDF นะครับ เราต้องเก็บไฟล์งานไว้ทุกไฟล์งานนะครับ เพื่อป้องกันไฟล์งานเสียหายสูญหายได้นะครับ